สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ตาก็จะมองกล้องที่มองไปทางข้างบนนะครับ เพราะว่าเห็นหน้าตัวเองเนาะ พีเกรียนครับ รู้จักกันแล้วเนาะ วันนี้เป็นหนึ่งวันครับที่ว่าตัดคลิปไม่ทันนะ แล้วก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรด้วย แต่ว่ามีคอนเทนต์ที่ทำไว้แล้วเสร็จแล้ว แต่ว่า รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคครับ ก็เลยยังไม่ลงนะครับ และเป็นหนึ่งวันที่ยอมรับว่าตัดคลิปไม่ทันนะครับ วันนี้ จริงๆพยายาม จะลงคลิปให้ได้ทุกวันครับ แต่ว่า ก็มันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้อยากทำจริง ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่ตัดคลิปไม่ทันก็บอกไปแล้ว ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรที่มาตัดคลิปง่ายๆ ทีมงานเราก็ไม่มีตัดคนเดียว แล้วต้องทำงานด้วย นะครับ อยากจะบอกทุกคนว่าหลังจากที่เลิกฝึกงานนะครับ ช่วงนี้ก็ฝึกงานอยู่ ฝึกงานอะไรเนี่ยเขาไม่บอกนะครับ จะเริ่มกลับมาทำช่องแบบจริงๆจังๆนะครับ เพราะว่าเราจะมีทำแบบ full time บวกกับธุรกิจที่ทำอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมารีวิวธุรกิจที่ทำอยู่นะครับ ช่องเนี่ยอาจจะมีความจริงจังมากขึ้น ตัดต่อได้ ดีมากขึ้น เพราะว่ามีเวลานะครับ เพราะว่าตอนนี้ ไม่มีเวลาครับตัดต่อ เพราะใช้มือถือเครื่องเดียวครับ คอมใช้ไม่ได้ครับพัง แต่มือถือที่ถ่ายเนี่ยมี2เครื่อง ที่เราจะใช้ในการตัดต่อคลิปนะครับผม ในการ render วิดีโอ ในการถ่าย นะครับ ทีมงานก็มีคนเดียว ก็เลยต้องขอบอกทุกคนว่า ช่วงนี้อาจจะทำคลิปออกมาได้ไม่ค่อยดีนะครับ ทุกปกติมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว แต่ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันอยู่นะครับ ชอบไหมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe ครับ